Cloud News
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีชาวโลก
รูปนี้ก็สวย รูปนั้นก็สุดยอดมากๆเลย
ดูอะไรอยู่อะคะ Clouden
ก็ดูรูปวาดของศิลปินชาวโลกอยู่นะสิ Cloudee วาดสวยๆกันทุกคนเลย
โอ้โห จริงด้วย เหมือนมีชีวิตจริงๆเลยค่ะ
ฮ่าฮ่าอยากดูของจริงกันไหมล่ะ Cloudee
ได้เลยค่ะ Clouden กล้องทะลุเมฆ
กล้องทะลุเมฆ นี่ ถ้าจะดูรูปนี้ต้องส่องไปทางนี้ แต่ถ้าจะดูรูปนั้นก็ต้องส่องไปทางนู้น ถ้าจะดูรูป
โอ้โห นี่เราไม่ต้องส่องกล้องทะลุเมฆไปทางโน้นทีทางนี้ทีทั้งวันเลยเหรอคะ Clouden
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้วิธีนี้เลย Cloudee ใช้คอมพิวเตอร์ต่อกับกล้องทะลุเมฆแล้วเอาขึ้นจอเลย
ได้เลยค่ะ Clouden
นี่เลย ถ้าไม่อยากต้องใช้กล้องทะลุเมฆส่องไปมาเยอะแยะ ก็ต้องเข้าไปดูอันนี้ที่ชาวโลกทำไว้ นั่นก็คือ Google Art and Culture
อ๋อ ที่ที่ชาวโลกรวบรวมผลงานศิลปะทั่วโลกเอาไว้ ให้ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกก็สามารถเข้าไปดูได้นั่นเอง
ใช่แล้วใช่แล้ว ปัจจุบันมีผลงานมากมายจากพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกให้ได้ดูกัน นี่ เหมือนเข้าไปในพิพิธภัณฑ์โดยไม่ต้องเดินทางกันเลย
โอ้โห สะดวกมากๆเลยนะคะ Clouden แถมความชัดของรูปที่อยู่ใน Google Art และ Culture เนี่ย ยังมีความละเอียดสูงมากๆ
ใช่แล้วครับ กว่าจะได้รูปมาหนึ่งรูปต้องใช้เวลานานมาก เพราะนอกจากต้องจัดเตรียมรูปแล้ว ยังต้องมีการจัดแสง วัดระยะ และใช้กล้องพิเศษ ถ่ายในห้องควบคุมแสง เพื่อให้ได้ภาพที่ตรงกับรูปของจริงที่สุด
สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ชาวโลกเนี่ยทำอะไรกันจริงจังมากๆ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงงานศิลปะกัน
ก็เพราะงานศิลปะสามารถทำให้เรียนรู้ได้ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ความคิด ความเป็นอยู่ และจินตนาการต่างๆ ในแต่ละยุคสมัยของชาวโลกเลยนะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเราลองไปดูพิพิธภัณฑ์สำคัญๆที่เก็บงานศิลปะของชาวโลกกันค่ะ Museum คำว่า Museum นั้นมีมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ มาจากคำว่า Museum ซึ่งหมายถึงแหล่งเรียนรู้ โดยสมัยก่อนจะเป็นที่ที่เหล่านักปราชญ์ได้มาเรียนรู้กับอาจารย์กัน
แต่ในปัจจุบัน museum หรือพิพิธภัณฑ์ หมายถึงสถานที่ที่เก็บรวบรวมและจัดแสดงสิ่งต่างๆ ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และความรู้ เพื่อให้ชาวโลกได้เข้าไปชมกันนั่นเองครับ พิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก อย่างพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในประเทศฝรั่งเศส เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เก็บสิ่งสำคัญไว้มากมาย โดยเฉพาะรูปที่แพงที่สุดในโลก อย่างรูปโมนาลิซา
หรือพิพิธภัณฑ์ British Museum ที่ประเทศอังกฤษ ที่เป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกทางด้านประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม โดยมีการเก็บแผ่นหินโรเซตตาสโตนที่เป็นต้นแบบของศิลาจารึกภาษาอียิปต์ไว้ด้วย
ส่วนพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติเบอร์ลินที่ประเทศเยอรมัน เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมีโครงกระดูกของแบล็คิโอซอรัสที่ได้ชื่อว่าเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วย
ที่ชาวโลกให้ความสำคัญกับพิพิธภัณฑ์เป็นอย่างมาก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนั้น คือการเรียนรู้อดีตเพื่อพัฒนาไปสู่อนาคต ถ้าใครว่างๆก็ลองไปพิพิธภัณฑ์กันนะคะ
เราลองมาวาดเขียนอะไรที่อยากจะวาดเป็นการเรียนรู้ศิลปะในแบบของตัวเอง ใครจะรู้สักวันหนึ่งน้องๆอาจจะเป็นยอดศิลปินที่มีรูปโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็เป็นได้นะครับ <laughs> แล้วก็อย่าลืมสนใจข่าวรอบๆตัวกันด้วยนะครับเพราะมีความรู้อยู่ในทุกข่าวนะ
เพราะมีความรู้อยู่ในทุกข่าวนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ออนไลน์กันต่อดีกว่า Cloudee
ได้เลยค่ะ Clouden <laughs>